สำบายดี สุภานิกาเย็นทรัพย์ มื้อนี้สิให้ทุกท่านได้มาพ้อกับ ผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่ง มื้อนี้เป็นมื้อโอกาสที่ดีมากๆค่ะท่านเดินทางมาแต่มื้อวานแล้วเด้ค่ะ เอื้อยจันมาเองเลยค่ะ
เจ้าสบายดีสบายดีท่านสุภานิกาฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อมาจากสปป.ลาวเด้อพี่จันสมรจันทรังสีเจ้า
โอเค อาชีพเดิมของพี่จันสมรเนี่ยเฮ็ดอาชีพอีหยังอยู่ อายุเท่าใดหน้าตาสดใสจังซี่ลองเว้าเบิ่งดูค่ะ
ครอบครัวก็คือมีขนส่งเนาะเฮ็ดขนส่งสินค้าระหว่างลาวไทยแล้วก็ลาวต่อลาวเนาะคือมีรถขนส่งอยู่ที่บ้านเจ้า
โอ้ โอเค ยอดเยี่ยมมากๆเลย เป็นเจ้าของธุรกิจ
แม่น
มีรถขนส่งเป็นของเจ้าของ
แม่นเราจะต้องมีการนั้นลงทุนเอง
โอ้ ลงทุนเอง
ลงทุนเองแล้วก็ได้บริหารจัดการด้วยตัวเองทุกอย่างเพราะว่าในเรื่องที่ว่าเราเป็นธุรกิจของตัวเองนี่มันต้อง ทุ่มเทเพราะว่ามันมีหนี้มีสินเด้
อ๋อเป็นธุรกิจเฮ็ดเองลงทุนเอง
อ่า แม่น
แล้วสิ่งที่ท่านดำเนินมาในธุรกิจมาแล้วเนี่ยจักปีแล้วคะ
30 ปีแล้ว
30 ปีแล้วในโอกาส 30 ปีนี่ยังมีภาระความรับผิดชอบอยู่บ่คะในธุรกิจเก่าเจ้าของนะคะ
ยังมีอยู่เนาะ
เออ
ยังมีอยู่
เมื่อยอยู่เนาะ
เมื่อย
โอ้
<laughs> เพราะว่าธุรกิจเก่าของตัวเองน่ะเป็นธุรกิจที่แบบว่าคือว่าแหละทุ่มเททุกอย่าง
อือฮะ
เหงื่อแฮงด้วยตัวเอง
โดย
จนถึงขั้นว่าเวลาไปส่งของอะนะเนาะจะเป็นคือเรารับผิดชอบหลายอย่างคือการเซ็นสัญญาระหว่างบริษัท
อือฮึ
โรงงานฆ่าสัตว์เนาะโรงงานฆ่าเชือดนะ แล้วก็เราก็ต้องได้รับผิดชอบหลายอย่างถ้าเราไปบ่ทันเนาะอันในธุรกิจของเรานะมันก็สิมีการแบบบีบบังคับเราเราต้องเฮ็ดแนวใดก็ได้ต้องมีของส่งเขาตลอดกาล
อืม อือฮึ โดย
แล้วเราจะต้องได้ทุ่มเทก็คือกลางคืนเราเดินทาง สามีหรือว่าผัวเนาะเป็นคนขับรถเราก็ต้องได้ซอยขับรถ12ล้อเด้
อือฮะ ป๊าดผู้งามปะเนี่ยขับรถอ่ะ
ก็ได้ขับเอง แม่น แม่น
ปาดบ่น่าเชื่อเลย งานยากปานใดท่านก็เฮ็ดเนาะ แล้วบัดที่นี่โอกาสดีๆที่ท่านอยากมาพบมาพ้อกับงานที่มันง่ายๆเนี่ยท่านได้มาพ้อธุรกิจนี้
แม่น ตอนแรกอะ คือเห็นไลน์เนาะเห็นไลน์น้องสุพรรณิกา
อืม โอเค
เพราะว่าแต่ก่อนก็คือเห็นกันคุ้นๆเนาะแต่ว่าบ่ได้ใกล้ชิด
อือฮึ
แต่มื้อหนึ่งเห็นไลน์น่ะมันเด้งขึ้นมาก็เลยทักไปว่าอุ๊ย น่าจะคนนี้คือคุ้นๆหน้าว่ะเขาเฮ็ดธุรกิจอิหยังก็เลย เข้าไปเบิ่งแล้วก็ไปอ่านเรื่องราวของท่านนั่นแหละก็เลยเห็นว่าธุรกิจตัวนี้สามารถปลดหนี้ได้
อือฮึ
แล้วก็สามารถที่จะเฮ็ดให้ทำงานง่ายๆก็เลยติดตาม
โดย บ่ธรรมดาเนาะ
แม่น
แสดงว่าโลกออนไลน์เนี่ยบ่เคยกันพ้อกันหลายปีแล้ว ไลน์เด้งขึ้นปุ๊บเห็นหน้าปั๊บ อีหยังสะดุดตาที่แรกเลย
ที่แรกสะดุดตาที่แรกก็คือในเรื่องอันรายได้ รายได้อันที่หนึ่ง
โดย
อันที่สองมาก็คือเห็นท่านน่ะไปปรากฏตัวอยู่กับคุณก้อง
ว้าว
อายุน้อยร้อยล้าน
บ่ธรรมดาแม่นบ่นี่โอ้ยแสดงว่าในธุรกิจนี่ท่านเชื่อมั่นกับการที่เห็นรูปภาพ
แม่น แม่น
โปรไฟล์ที่สวยงามยืนอยู่กับคุณก้องอัครนิติพลแม่นบ่ค่ะโอ้ยอดเยี่ยมแล้วท่านคิดจังไดค่ะที่นี่
แม่น แม่นแม่น ก็เลยกันหลังจากเห็นก็เลยติดตามว่า บุคคลคนนี้เป็นคนที่ดังเนาะดังดังทั่วโลกแล้วก็ดังทั้งประเทศ
อือฮึ โอ้
อยู่ที่ประเทศลาวก็หลายๆคนก็ติดตามท่าน ก็เลยคิดว่าโอ้ถ้าสมมุติเราได้ไปอยู่ในจุดนี้ก็น่าจะมีคนติดตามเราแบบนี้ก็เลยตัดสินใจว่า
อืม
ยกโทรศัพท์มาหา น้องนีเลยเนาะ
แล้วเพิ่นเลยเว้ารายละเอียดสิ่งที่เฮาอยากรู้สิ่งที่เฮาอยากเห็น ว่ามื้อนี้งานแบบนี้เป็นจั่งใดรายละเอียดที่เพิ่นส่งไปสื่อไปทางท่านท่านมั่นใจในการที่สิเข้าร่วมเลยบ่
แม่น มั่นใจเลยตัดสินใจตอนนั้นเลยบอกว่าถามว่าน้องนีลงทุนเท่าใดคือบ่ได้คิดอย่างอื่นลงทุนเท่าใดอยากลงอยากไปร่วมธุรกิจกับบุคคลท่านนี้จังเลยเนาะ
แสดงว่าในการที่อยากมาโปรโมทโปรโมชั่นอยากเห็นทุกอย่างในบริษัทแล้วตัดสินใจเคลียร์ทุกอย่างเลยแม่นบ่ค่ะมื้อนั้น
แม่น แม่น
พอเคลียร์ได้ทุกอย่างตัดสินใจทันทีเลย
แม่น
แล้วสิ่งที่ท่านตัดสินใจเข้ามามื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆแล้วท่านได้มานั่งอยู่ตรงนี้ฮู้บ่ว่าค่ะเวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีที่รายการ Spotlight TV นะได้เชิญบุคคลที่สำเร็จมานั่งอยู่นี่ท่านตื่นเต้นบ่มื้อนี้
แม่น ตื่นเต้นหลายเนาะ
โอ้บ่ธรรมดาเนาะ
แม่น
ความสำเร็จครั้งนี้สินำไปสู่สปป.ลาวเฮาจังใด
คืออยากจะส่งเรื่องนี้เนาะสิ่งที่มันดีๆเนี่ยตอนนี้เพื่อว่าเฮาก็ตามหาทางชีวิตแล้วแหละเนาะ คือหลายคนก็เข้าใจว่า เรื่องเงินเครือข่ายมันก็หลายโตเนาะแต่ว่าเฮาเลือกเครือข่ายอันใดที่จะว่ามันเป็นอันภาพที่เฮ็ดให้เฮาน่ะเฮ็ดงานง่าย
อือฮึ
คือตอนนี้น่ะรู้แล้วว่าการเฮ็ดงานของตอนนี้มันง่ายง่ายอยู่บ่อนว่า เฮาเฮ็ดในโทรศัพท์ก็ได้อยู่ในไสก็ได้ออนไลน์กันได้เบิดทั่วประเทศทั่วโลก
โดย
อันนี้เนาะ
เห็นเบิดแล้ว
เจ้า แม่นเห็นหมดแล้ว
บาดที่นี่ได้บ่ได้ไปขับรถดอกเด้เนาะ
บ่ไปแล้ว
มานั่งแต่งตัวงามๆแบบนี้ทาปากแดงๆแล้วก็ส่งคลิปส่งนั่นส่งนี่ไป
<laughs> บ่ไปแล้วแม่น แม่น
สิ่งที่ท่านเข้ามาแล้วตัดสินใจสำเร็จเลยในการเข้าร่วมครั้งนี้ใช้เวลาบ่โดน ในการที่สิสำเร็จ ท่านเชื่อมั่นเชื่อใจ
แม่น แม่น
ในการที่สิลงมือทำ
แม่น
แล้วท่านมาครั้งนี้ทำมีสิ่งดีๆที่สิกลับไปสู่สปป.ลาวของเฮาแล้วเรียบร้อย
แม่น
จากผู้หญิงที่มีความอดทนขับฮอดรถ10ล้อ
แม่นเจ้า
มื้อนี้พี่จันนะมีอีหยังสิ่งอีหยังดีๆที่เขามาพ้อเขามาร่วมแล้วอยากส่งต่อไปสปป.ลาวเฮามื้อนี้พี่จันสามารถฝากถึงท่านผู้ชม
ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈເນາະ ຂອບໃຈນ້ອງນີຫຼາຍໆ ເພາະວ່າທີ່ນຳโอกาสดีๆนี้มาให้จันสมร เพราะว่าความจริงแล้วอยู่ประเทศลาวเนี่ยหลายๆคนก็ยังมุมมองในมุมนี้หลาย อยากหาเงินแบบง่ายๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังกำลังงมหาอยู่
โดย
บางคนก็เฮ็ดธุรกิจอย่างตัวอื่นเนาะ มันก็ได้ตามตื้อง้อขอขายคน แต่ตอนนี้นายจันสมรฮู้แล้วว่า มาอยู่ในจุดนี้ บอกได้เลยว่าถ้าทุกคนเปิดใจง่ายๆ แล้วสามารถเดินไปตามคนที่สำเร็จได้เนาะ แล้วที่สำคัญก็คือจันสมรที่เปิดใจมาบริษัทนี้เปิดใจย้อนว่าเฮาได้เคลียร์กับน้องเรียบร้อยแล้วว่ากับท่านประธานเรียบร้อยว่า ถ้าสมมุติ บริษัทถูกต้องตามกฎหมายลาว จันสมรจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนลุยเต็มที่
โอ้
ตอนนี้ทางบริษัทก็บอกว่า โอเคได้ทุกอย่าง ตอบสนองให้ได้ทุกอย่างตามความต้องการของจันสมร ก็เลยตัดสินใจเคลียร์ทุกอย่างว่ามาลุยต้องขอขอบใจหลายๆเจ้า
โดย เพราะฉะนั้นแล้วนะสิ่งที่ทุกท่านรอคอยในความมั่นใจถูกต้องตามกฎหมายคันบ่ถูกลาวก็บ่เฮ็ดคือกัน
แมน
คันบ่ได้ลาวก็บ่เฮ็ดคือกัน
แมน
คันมื้อนี้คันได้ไวลาวก็สิฟ้าวเฮ็ดคือกัน
แมน
คันมื้อนี้ได้เร็วได้ไวลาวฟ้าวเฮ็ดฟ้าวรวย ต่อไปนี้ลาวสิรวยแม่นบ่พี่จัน
แมน
เพราะฉะนั้นโอกาสดีมื้อนี้ขอมอบสิ่งดีๆ ให้กับท่านผู้ชม เพื่อที่สิเป็นแรงบันดาลใจ
เจ้า
ให้กับทุกคนที่ต้องการโอกาสนี้ มอบไปทั่วโลก เพราะว่างานของเฮาคืองานออนไลน์ ขอมอบโอกาสดีๆ ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำบายดีเจ้า
สำบายดีเจ้า
สำบายดีเจ้า